สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
พบกันด้วยความสุขสำราญเช่นเคยกับกรรณิกาเซค่ะ
เสน่ห์ก็มาทอล์กด้วยนะครับ
นะคะมีหลายรสชาติให้ท่านได้ชมและติดตามกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์
สุกทาง MVTV นะครับ
ครับ
ในช่วงบ่าย 2:35 ถึงบ่าย 3:35 หรือไม่อย่างนั้นท่านก็ไปตามทางเพจของเราก็ได้กรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์ก
ประจำ พิมพ์ภาษาไทย
เป็นภาษาไทยเลยกรรณิกาเซก็เซก็เขียนสระเอซอโซยอยักษ์การันเซที่แปลว่าพูดอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสน่ห์ก็ทอล์ก
แล้วคำอื่นก็จะขึ้นมาเอง
มันก็จะตามมาเดี๋ยวท่านก็ไปคลิกดูแล้วถ้าไปกดไลค์นะเดี๋ยวพอรายการมัน
มา
อัพขึ้นมาปั๊บท่านก็เห็นละ
หากกด subscribe มันจะเด้งขึ้นมาหน้าจอเตือนเองนะคะเป็นสีแดงๆว่ามาใหม่แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วในแต่ละรายการของเราแต่ละวันเนี่ยเราจะมี4ช่วงนะคะ
ขึ้นมาอีกอะ มันเดี๋ยว เตือนเลย อืม อืม
ช่วงแรกเป็น viral clip
อืม
นะซึ่งอาจารย์เสน่ห์จะสรรหาสารพัดคลิปมาให้เราดูทั่วโลก
อืม ครับ
ซึ่งมันกินใจแล้วก็ดูแล้วเกิดสติปัญญาเกิดสำนึกไม่ใช่ไอ้ที่มันไร้สาระไม่ใช่
อืม อ่า ครับ เอออ่าฮะ
ช่วง2ช่วง3ก็เป็นทีวีวาทีย้อนยุคเอากลับมาให้ดูกัน
อ่า อ่าฮะ
สำหรับแฟนรายการทีวีวาทีหรือศิลปะการพูด
ครับ
ในแนวของทีวีวาที
อ่า
และช่วงสุดท้ายคือช่วงที่4ก็จะเป็น
พี่แอร์ก็จะเอาเรื่องอย่างนี้ต้องคุยมา
อย่างนี้ต้องคุย
คือเป็นเรื่องที่คนคุยกันอยู่แล้วแหละ
หยิบ ใช่บ่นกันเหลือเกิน
หรือบ่น เรื่องที่คนบ่นกันหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะเอามาจับเป็นหมวดเป็นหมู่แล้วมาคุยกันให้ฟัง
มาอยู่ในรายการที่ใช้คำว่าอย่างนี้ต้องคุยไม่ใช่อย่างนี้ต้องกัด <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ต้องงัดไม่ใช่นะคะเอาอย่างนี้ต้องคุยเพื่อให้เกิดการแก้ไขปรับปรุงอ้าวเราบอกแล้วสี่ช่วงของรายการเราขอดูช่วงแรกก่อนเป็นไงอาจารย์คะ
เอานี้เรามาความรักน
ไวรัลอะไรคะวันี่นี้
ต้องพูดถึงเขาเรียกอะไรนะเป็นความรักครั้งใหม่คือ
ของพี่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ของหง
อ๋อปะเธอหงแดง
ไม่ใช่หงขาว
อ๋อเหรอ
หงขาวนี่ทีมฟุตบอลก็คือสวอน
หงขาวนี่สังกัด
A lonely swan who
ซีฮะ คือหงขาวนะ ครับเป็น
found a mate quite by
ความรักครั้งใหม่ของ
โอ้น่ารัก
chance and never thought that she would meet anybody
มิสซิส นิวบี้
นี่ชื่อหงเหรอ
ever again.
ชื่อหงนิวบี้
อ๋อค่ะ
ปรากฏว่าเป็นความรักครั้งใหม่คือเนี่ยเรื่องราวเห็นไหมมันมีหงคู่หนึ่ง
แล้ว ทำไมเป็นหงความรักครั้งใหม่อ่ะ
ก็แสดงว่าความรักครั้งเก่ามัน
Around 10 years ago, she arrived with her mate, and they were
ก็ต้องแยกย้ายกัน ไปไงต้องแยกนะ
ตายจากกัน
จบกันไปตายจากกันเนี่ยนะ
quickly referred to as the newbies.
อ๋อค่ะ
คนเราที่มันแยกจากกันอันเนื่องจากอะไรก็ที่บางคนไปก่อนกำหนดใช่ไหม
อือหือ
บางคนก็ไปที่อื่นอะไรเงี้ยนะแต่นี่ปรากฏว่าเขาตายจากกัน
ฮะบาง
About 4 years ago,
เขาก็ไปได้ความรักอันใหม่
the
เหรอคะ เอ๊ะแล้วอ๋อผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนที่ติดตามประวัติของหงส์
ใช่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  คือหงส์เนี่ยนะเขาก็มีความรักคู่กันถูกไหมมันต้องเป็นคู่กันนะ
ต้องคู่แล้วสวยใช่
เพราะฉะนั้นหงส์นี่ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของงานแต่งงาน
ใช่แต่ละงานเนี่ยเขาจะมีหงส์มาเอาปากจุ๊บกันแล้วมันก็จะกลายเป็นรูปหัวใจ
เป็นงานของความรัก ใช่ไหมฮะมันจะพอดีเลยใช่ไห่มฮะมันจะมีลูกความพอดีเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช ค่ะ
คือบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับหงส์เพราะบ้านเราจะไป ทำไปคุ้นกับพวกเป็ดพวกห่าน
อ่ะเอามาทำอะไรอ่ะ
เอ้าเป็ดนี่สัญลักษณ์ของความน่ากลัวของการแต่งงานสมัยหนึ่ง
เหรอ เป็ดไหนเหลือง
ไม่ใช่เป็ดไอ้นั่นคนละเรื่องกันสมัยก่อนเนี่ยเขาจะขู่กันไง
แดง เป็ดเทา
ผู้หญิงก็จะขู่ผู้ชายผู้ชายที่แบบประเภทอะไรนะ
อ๋อเข้าใจ ละ
สัมสอนนักมากนะเดี๋ยว
เดี๋ยวตัดให้เป็ดกิน
เรียกศัพท์
นึกออกนึกออก
เขาบอกอะไรหั่นให้ยับแล้วสับให้แหลกแล้วแจกให้เป็ดอันนี้เป็นศัพท์ที่เมื่อก่อนได้ใช้
ต้องใช้เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้
ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช้แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ยังต้องใช้เตือนผู้หญิงทุกคนนะ
มันของหายากเราจะไปตัดทิ้งทำไมแล้วให้เป็ด
อย่าให้ผู้ชายได้ยินนะ
เฮ้ย
อย่าให้ผู้ชายได้ยินนะ
เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้คือเป็ดนี่มาเป็นอุปสรรค แต่นี่ฝรั่งนี่ก็จะใช้หงส์นี่เป็นสัญลักษณ์ของความรักเข้าไปไงใช่ไหม
โอ้ กลัวมาก หง สัญลักษณ์ อุปสรรคกับสัญลักษณ์คนละเรื่องนะคะ
ใช่ไหมแล้วเรามันก็มันมีสองอย่างคือตัดให้เป็ดหรือตัดให้ห่านก็ได้ห่านก็กินไม่เลือกเหมือนกันนะ
โอ้ต้องเอาสัตว์คอยาวด้วยเหรอ
เขาลักษณะคือมันกินมันจะได้กระดึ๊บเข้าไปแล้วก็เก็บมาไม่ได้ถูกไหมแต่บางคนนี่บางคนคว้าคอเลยนะพอมันกินเข้าไปคว้าคว้าคว้า
จะได้กลืนเข้าไปให้หมดใช่ไหม จ้ะ เฉือนคอเป็ด
ตัดคอ แล้วก็
ดึงออกมาให้หมอซ่อม
ผมก็แซวไงเมื่อก่อนเพราะมันจะมีหมอที่มาทำหน้าที่ต่อตรงนี้ถูกไหม
จัง เออจ้ะต้องรีบต่อให้ทันนะ
ต้องต่อให้ทันเพราะว่าเดี๋ยวเซลล์มันตายถูกไหม
เซลล์ตายเส้นเลือดต่อกันไม่ติดแล้วยุ่งเลย
แต่เมื่อก่อนผมก็จะแซวตอนสมัยโต้วาทีบอกว่าผู้ชายเราฉลาดไง
เออฮะ
เราก่อนจะต่อเดี๋ยวเราก็เอาเข้าเครื่องโมลิเน็กซ์อนปั่น
โอ้ตาย
แล้วมาเข้าเครื่องอัดแล้วก็ไปต่อใหม่จะได้ขนาดใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับถูกไหมครับ
เอาจ้าเป็นไส้กรอก
ใส่เนื้อใส่อะไรเข้าไปเติมเข้าไปไงถือโอกาสทำซะเลย
เป็นไส้อั่ว อุ้ยตายละอร่อย
อาจจะมันพูดเล่นๆ
อุ้ยตายละ
แต่ลักษณะที่เราดูคลิปเนี่ยคือหงขาวคู่นี้เขารักกัน มันก็เป็นบทเรียน
นิวส์บี้เนี่ยนะคะน่ารักอะเมื่อกี้เห็นแล้วแบบสวยอะ
ใช่ไหมเป็นความน่ารัก
แล้ว ที่พี่ไปเห็นในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ยุโรปนะหงส์เขาจะเล่นน้ำกันอยู่ในสระสาธารณะทั่วไป
ใช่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 
ไม่มีใครไปดักจับเอามาย่างกิน่
ใช ใช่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 
ทำหงส์ปักกิ่งกินไม่มี
บ้านเราเนี่ยนะเวลาเราจะเจอหงส์เราจะมันดูไม่ค่อยออกเราไม่ค่อยคุ้นกับหงส์บ้านเราถูกไหม
ไม่ค่อย
แต่ถ้าหงฟ้านี่พอนึกออกมันเป็นนกหงฟ้าถูกไหมที่เป็นนกท่านหงฟ้าไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ
แต่บ้านเรานี่แปลกเราไม่มีหงขาวแต่เรามีไข่หง
ขนมในกระทะโอ้โหชอบ
ขนม ขนมไข่หง
ใช่ในกระทะ
แต่บางคนมาดูแบบนี่ไม่ใช่ไข่หง
เพราะ
นี่มันไข่เอี้ยก็ว่านะถูกไหมฮะผมก็เลยงงนิดอันไหนของหงอันไหนของเอี้ยนะ ใช่ไหมฮะ
แล้วเขายืนยันได้ยังไงว่านี่หงอันนี้เอีย
ใช่ไหม
เขายืนยันในไอเฮียเธอ <laughs> พูดหยาบไม่ได้
ไม่ได้
แล้วเขายืนยันได้ยังไงในเมื่อ
นั่นน่ะสิ
มันก็ใช้แป้งใช้มันผสมกัน
ไม่รู้
แล้วก็ทอดแล้วก็เคลือบ
มันแยกตรงไหนก็ไม่รู้
น้ำตาล
เราไม่เห็นตัวหงส์นั่นทำไมไข่มันมาจากไหน
ไปยัดเยียดให้มัน ไปยัดเยียดให้มัน
ไม่รู้ว่าเรื่องแปลกดีนะ
คนเนี่ยนะสารพัด
แล้วหงส์เนี่ยอันนี้ที่เขาบอกอย่างนี้คือมันเป็นฝรั่งเนี่ยนะตะกี้เราพูดถึงหงส์ขาวมันจะดูแล้วเนียนเวลาอยู่ใน
ค่ะ สวยค่ะ
สระน้ำนะดูอยู่ในทะเลสาบอยู่เลยนะ
สวย พี่เคยเห็นหงส์ดำ
นี่พี่แอนรู้ไหมนี่มันก็เป็นสัตว์เขาเรียก black swan
ค่ะ
หงส์ดำนี่เป็นสัญลักษณ์ของการแตกกลุ่มถูกไหม
แตกกลุ่ม
คือไม่เหมือนคนอื่นเป็นความแตกต่าง
อ๋อ อ๋องั้นก็คล้ายๆของไทยสิ ที่แบบว่าแตกกลุ่ม
อะไรพวกเผือกทั้งหลายที่พวกสัตว์ที่มันเป็นเผือกมาคือไม่เหมือนคนอื่น
ไม่แล้วก็ ที่เราเรียกว่าการหลงฝูงไง
อันนั้นก็ได้ใช่ไหมกาขาวเนี่ยกาขาวเนี่ยมันหลงออกไปจากกาดำถูกไหมฮะ
เห็นไหม ดำมาอยู่ในนกเออเออ ใช่
ไอ้นี่เหมือนกันหงส์ส่วนใหญ่มันขาวหมด
ถ้ามีหงส์ดำเข้ามา
แล้วมันมีหงส์ดำขึ้นมาไอ้นี่แตกเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำหนึ่งมันเป็นภาวะที่เรียก black swan
ค่ะ
black swan คือเกิดปรากฏการณ์ที่มันผิดปกติมา
โอ
ซึ่ง้เป็นความน่ากลัวมากมันเกิด
ไม่น่าเชื่อ
คล้ายๆโควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคล้ายๆ
ค่ะค่ะ
black swan นะฮะ
นี่เลยเหรอ Black Swan
มันอยู่ๆมันเกิดจากผิดปกติขึ้นมามันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้
อ๋องั้นอะไรที่มันไม่เคยเกิดแล้วมันผิดปกติเราเรียกสถานการณ์นั้นว่า
แล้วมันเป็น บางทีความว่า black swan คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดแล้วมันเกิดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ
Black Swan มัน
อันนี้มันเป็นศัพท์ที่ฝรั่งเขาใช้คำกันโดยเขาเอาไอ้ตัว
ไม่น่าเกิดขึ้น
swan หรือตัวหงส์เนี่ยมาเป็นการเปรียบเทียบ
หงสีดำ
ถูกไหมฮะหงส์ขาวนี่เป็นสัญลักษณ์ของความรักต่างแต่งงาน black swan นี่เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเราไม่ได้
ความรัก การแต่งงาน ไม่ได้คาดคิด
คาดคิดมาแตกต่างและถ้าเป็นหงส์แดง เป็นสัญลักษณ์ของฟุตบอลที่คนมีแฟนเยอะทั่วโลก
ก็ใช
ก็คือลิเวอร์พูลไง
่ ก็ใช่อะสิแต่ว่าตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีแล้ว
ถูกไหม เพราะว่ามันเจ็บเยอะ
เออ
เพราะว่าทีมหงแดงเนี่ยนะเขาบอกมันเกิดปัญหาคือกองหลังก็โคม่ากองหน้าก็โควิด
เออ
กองหลังโคม่าคือมันบาดเจ็บกันเป็นแถวเลย
ถูก
แล้วกองหน้าก็ดันติดโควิดซะอีก
ไปติดโควิด
เพราะฉะนั้นพวกบรรดาสาวกหงแดงก็กำลังเครียดกันอยู่ตอนนี้
แล้วกองกลางล่ะ
กองกลางก็หันไปดูกองหน้าทีกองหลังทีกูจะเล่นยังไงดีวะเพราะว่ามันก็ไอ้ข้างหลังก็
ฮะ กองหน้าก็ไม่เหลือ <laughs> กองหลังก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเหลือกองกลางวิ่งส่งลูกอย่างเดียวเนี่ยนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ตายสิ
กองกลางบอกเอ้ยว่างๆนี่กูไปหาโคโยตี้ดีกว่านะเขาว่านะมันมีเวลาว่าง
นั่นแหละกำลังจะบอกหมายถึงอย่างนั้นแหละ
นะ เหรอ
กองกลางก็เลยไปเป็นโคโยตี้ดีกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวเรามีทีวีวัทีอะไรที่มันเกี่ยวเรื่องนี้หน่อยไหม
ทีวีวันนี้พี่ไปเอาเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวมา
อ๋อเหรอเอาที่ตะกี้หงแห่งความรักนี่เป็นอ๋อ
ถูก ทีนี้ก็ต้องเอาเรื่องครอบครัวของเราพี่ไปค้นได้นะเก่ามากเจอว่า บริหารจัดการครอบครัวยังไงไม่ให้พัง
อ๋อเหรอ
มีมากกว่าหนึ่งได้ไหม
อ๋อ โอ้